3 2
สาระ REAL
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูเปิ้ลค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูเปิ้ลสุดารัตน์ศรีสุรการนะคะ ผู้บริหารสถาบัน IDEO Performing Arts
เย่ค่ะ
แล้วก็คุณครูเปิ้ลมีผลงาน
อะไรมาบ้างใช่ไหม
ด้วยอะไรมาบ้างใช่
ไม่ทำการบ้านเลย คือไม่รู้เลยว่าทำอะไรมาบ้างหรอนะคะ
เรารู้ครูเปิ้ลเป็นผู้กำกับละครที่กำลังจะมีละครเพลงเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปี
อืม ใช่ใช่ ก็จะเล่นที่สยามเคแบงค์พิฆเนศนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นผู้กำกับลีลา แล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับการแสดงสุสีไทเฮา The Musical นะคะ
แล้วครูเปิ้ลก็ กำลังจะมีหนังสือ
อืม
กำลังจะออกหนังสือด้วย
ใช่เหมือนออกลูกเลยอ่ะ
ใช้คลอดลูก
กำลังจะคลอดหนังสือออกมานะ ชื่อกำกับใจให้ชนะทุกด่านของชีวิต
ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเรามีประเด็นคือดูละคร
อืม
แล้วก็แบบเห็นตัวร้ายอ่ะ
ใช่
อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงคืออยากรู้ว่า ทำไมเขาถึงร้าย
ตัวร้ายเหรอ
ตัวร้าย
ตัวร้ายแบบ
คุณแม่ค่ะหนูไม่ยอมนะคะพี่ชายเป็นของหนูคนเดียวอย่างเงี้ย
จะเอาผู้ชายคนนั้น
จะเอา ใช่
ใช่
แล้วก็แบบไปตบตีแย่งชิงกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คืออยากรู้ว่าเขาอะคิดอะไรอยู่ก็แบบการตบตีแย่งชิงมันเป็นอะไรที่ผิดเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมคือคนเราเนี่ยจะมีอีโก้อัตตาหรือแบบชุดความคิดอะไรบางอย่างที่มันติดตัวเรามานะคะ จากการเลี้ยงดูนะจากกรรมพันธุ์สังเกตดิถ้าเป็นคุณแม่นางร้ายคุณแม่ก็บอกว่าลูกหญิงคะยังไงลูกหญิงต้องเอาพี่ชายคนนั้นมาให้ได้นะ
เหมือนแม่ก็ support
ใช่ใช่ไอเดียนี้เสิร์ฟให้ลูกตลอดเวลาแล้วก็ทำอย่างนี้มนุษย์ต้องการอะไร
อืม
ก็ต้องการความรัก ต้องการความรักจากแม่นั่นแหละ ถ้าเผื่อว่าเขาทำอย่างที่แม่บอกก็เป็นเด็กดีถูกไหมเด็กดีคือเด็กที่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่เห็นไหมคะเราสั่งสอนกันมาแบบนั้น
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยทำไมคนเราถึงได้แบบทำพฤติกรรมที่สังคมอาจจะไม่ได้ยอมรับ แต่เราเชื่อมั่นว่ามันดี เช่นมีคนหนึ่งนะคะเป็นคนไข้
อืม
เขาเป็นคนไข้
คน
คือครูเปิ้ลเนี่ยเรียนปริญญาโทนะคะ แพทยศาสตร์ด้วย เรียนด้านจิตเวช ก็พอดีเนี่ยตอนนั้นมีคนไข้อยู่ท่านหนึ่งนะคะ คนไข้อยู่ท่านหนึ่ง
เป็นได้
<laughs> คือเราให้เกียรติเขามากเลยนะคะ คนไข้เนี่ยเขาอะฆ่าเมียฆ่าลูก นะ แล้วก็กำลังจะฆ่าตัวตาย ปรากฏว่า คุณหมอตำรวจเนี่ยก็เข้ามาพบพอดี
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เลยไม่ได้ฆ่า แต่เขาก็เป็นฆาตกรถูกไหม
อืม
ฆาตกรแล้วเราอ่ะเหมือนเป็นนักจิตวิทยาเราจะเข้าไปคุยกับเขายังไง ที่ใจเราเนี่ยจะไม่ รู้สึกแบบมีอคติไม่กลัวเขา
กลัวเขาเหรอ อืม
เราก็จะมีวิชาหนึ่งในเชิงจิตเวชที่เขาต้องเรียนคือคุณต้องหาข้อดี ในสิ่งที่เขากระทำที่ร้ายที่สุดเนี่ยให้ได้ มนุษย์ทุกคนเนี่ยทำทุกอย่างมีเหตุผล
อือฮึ
เหมือนที่บอกว่าหนูจะเอาหนูจะเอาเขาก็เชื่อว่ามันดี
อืม
อันเนี้ยเขามีข้อดีอะไรอ่ะเขาคิดอะไรอยู่อ่ะเขามีเหตุผลอะไรดีๆอ่ะที่ฆ่าคนแล้วไม่รู้สึกว่าผิดเพื่อที่ว่าเราไม่ไปแบบเหมือนอคติเขาแล้วก็มองว่าเขาเลวถ้าเราตัดสินใครไปแล้วว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีเราจะคุยกับเขาไม่ได้แล้วมีเส้นกั้นดังนั้นเนี่ยเราก็เลยหาข้อดีซึ่งคนนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเคยสัญญากับภรรยาเขาไว้ในวันแต่งงานแล้วก็บอกว่าจะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีปรากฏว่าเขาล้มละลายเป็นหนี้แบบ30
อืม
กว่าล้านนะคะคือมันเกิดจากการคดโกงอะไรบางอย่างของทางบริษัทซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ยากที่จะ control มันได้เขาก็โดนขู่ฆ่าขู่ทำร้ายเยอะมากรู้สึกว่าชีวิตจะต้องลำบากมากทั้งที่ตัวเองเคยเป็นเศรษฐีเขาก็เลยตัดสินใจปลิดชีวิตภรรยาและลูกเพราะเขาไม่อยากผิดคำสัญญาว่าจะดูแลเธอให้ดีที่สุดกำลังจะกรอกปากแล้วปรากฏอ่ะ
ตำรวจมาซะก่อน
มาพบประกอบ
ทำไมตำรวจต้องมาแบบทีหลังทุกอย่างจบแล้ว
ละครไทยละครไทยก็มันเป็นสูตรอะสูตรสำเร็จอะเหมือน2 คูณ
ทำไมอ่ะ
2 เท่ากับ 4อะอ้าวถ้าตำรวจมาตอนแรกพระเอกก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยดิ ถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วบ้านเมืองมีขื่อมีแป จะไม่ให้แบบ <laughs> ตำรวจไม่ต้องมาเลยมันก็แบบตายตายเธออยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ดาวอังคารหรือเปล่า
เออ
ทำไมพระเอกเก่งขนาดนี้ไม่ต้องมีตำรวจเลยไปอะไรอย่างนี้นะ
อย่างเงี้ยค่ะครูเปิ้ลไปคุยกับคนที่เขาฆ่าลูกฆ่าเมียอย่างเงี้ยตอนที่ครูเปิ้ลเข้าไปอ่ะครูเปิ้ลตื่นเต้นไหมคะแบบ
ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น
ไม่กลัวว่าเขาจะแบบจับเราไปเป็นตัวประกันแล้วก็อย่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ดูละครเยอะ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกคนเราจะทำอะไรได้เนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลเนาะเขารู้อยู่แล้วค่ะคือเขาไม่ได้สติเสียนะคือเขารู้อยู่แล้วว่าต่อให้เขาเอาอีนี่เป็นตัวประกันคนอื่นล่ะ ที่เขาต้องฝ่าฟันวิ่งออกจากโรงพยาบาลอีกมันเยอะอ่ะ
อืมก็คือเหมือนตอนที่เข้าไปก็คือไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับเขาแค่สองคน
อยู่สองคนอยู่สองคน
จริงเหรอน่ากลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคือตอนที่เขาตัดสินใจทำอันนั้นมันไม่ใช่นิสัยไม่ใช่สันดานเขามันเป็นแค่พฤติกรรมเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่เราต้องแยกให้ออกว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นแค่ช่วงหนึ่งมันเป็นความกดดัน
อืม
มันมีเหตุมีผลที่ซับซ้อนทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าเขาทำเพื่อช่วยภรรยาเขาด้วยซ้ำ
อย่างนี้คนที่ทำไม่ดีก็ไม่ผิดเหรอคะ
คือผิดหรือถูกมันวัดจากอะไรล่ะ ถูกไหมเอาง่ายๆถ้าเผื่อเป็นหลักศาสนาก็เอาเป็นศีลห้าแล้วกันเพราะว่าถ้าใครผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งก็มักจะเรียกว่าผิดปกติเนาะ
อืม
พอสมมุติเราอยากฆ่าคนเราก็ไปฆ่าอันนั้นก็อาจจะ จะดีหรอมันก็ผิดปกตินะ อันนี้ก็คือไม่ดีก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเรา ทำไม่ดีก็ได้ เราทำให้ดีอย่างดีแล้ว ชีวิตเราจะได้เป็นปกติ แต่ คนที่เขาไม่ปกติ เอาเป็นว่าให้เรารู้ว่าทุกพฤติกรรมมันมีที่มา
ที่ไป
มันมีที่มาแล้วก็มีที่ไป แบบนั้นนะคะ
วันนี้นะคะขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่นะคะในเทปหน้ากับรายการสาระ REAL ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คือก็ฝากรายการสาระ REAL แล้วกันนะคะ สาระ REAL นะคะ ไม่ใช่สาระ อย่างอื่น นะคะ
ใครที่ อยากมาเรียนที่ไอโอ
ขายของขายของ
เดี๋ยวช่วยขายของนะคุณเปิ้ลแล้ว
ถ้าอยากมาเรียนนะคะ ก็มาเรียนแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เอออยากขายคนนี้อยากขาย
สาระ REAL